คานำกันได้นี่ คานำกันได้นี่ อย่า ก็แรงข้าง <laughs> โอ้ย มันไปติดมันคาหัวน็อต
คาหัวน็อต เดี๋ยวนึงดึงรถพ่วง เดี๋ยวนึง เดี๋ยวนึงดึงรถพ่วง
โอ้ มันต้องงัด มันต้องงัดขึ้นไปทางพุ้นจักหน่อย บ่ งัดไปพุ้น <laughs> ใกล้แล้ว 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 จังว่าถอยบ่ขึ้นนี่ ถอยบ่ขึ้น คันนั้นต้องดันต่อ ดินเหนียวๆ สิรอดบ่ โอ้ ว่าจะตั้งกล้องขึ้น คาอีหลี คาอีหลีพี่น้อง ฮะ คาอีหลีบ่บาด <laughs> เขาไปเข้าห้องน้ำอยู่ ล็อกเพลาหรอบ่ ล็อกเพลาหรอบ่
ล็อกบ่ได้ ล็อกกัน
ผมก็เห็นเสี่ยออดแล้วล็อกอยู่อ่ะ ผมเห็นเสี่ยออดแล้วล็อกอยู่ บ่ติ่ง ครับผมเดี๋ยวถ่า
จะขึ้นบ่ล่ะ
ขึ้นอยู่ดอก ครับเดี๋ยวถ่า M108S มาดึงนะครับโอ้สาหัสได้เดียวแบบนี้ เอาครับผม สิให้ คูโบต้า108ดันล่องมึงครับ มันเป็นตะคือบ่คือบ่ดึงเอา เอาใบมีดกอกันซะเนาะ พี่ไงจมเลยครับเปิดคลิปมานี่จมเลย บ่ขึ้น ทางใด ลากโอ้ข้างนี้ก็สิฆ่าบ่ข้างนี้ คุณครับอีกขั้นหนึ่งก็ไถอยู่คุณ ขึ้นปะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อย่าทำไปเล่นไป บ่ดึงไปขึ้นหุ่น
ตามขวานี่ ตามขวานี่นะตามขวานี่
โอ้มันคาทานี้ของแม่นบ่ขึ้น นี่ครับรถไถถ้าคาทานี่ ขึ้นยาก อยู่ในหลุมพุ่นบาด <laughs> ว่ามันตกหลุม นี่ครับโอ้อยู่ท่าตกหลุมเลยตอนนี้ เอา คนจีร่องดันท่านี่แล้วมึงครับมันจะขึ้นบ่ พาน้ำกันได้นี่ พาน้ำกันได้นี่ อย่า ก็แรงข้าง โอ้ยมันไปติดมันข้างหัวน็อต
หน้าหัวนอน เป็นยังดึงรถพ่วงเนี่ยยัง เป็นยังดึงรถพ่วง
โอ้มันต้องงัดขึ้นไปทางบุญจักหน่อย บ่งัดไปบุญ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว จังว่าถอยบ่ขึ้นนี่ ถอยบ่ขึ้นขั้นนั้นต้องดันต่อ โอ้ คันเร่งกลาง โอ้ กินข้าวแล้วลงมาไถแต่ห้อยเดียวครับค่าเลย กินข้าวเที่ยงนะ บ่ขึ้นได้นี่ โอ้ขึ้นอยู่ดอกขึ้นอยู่ครับ เหยียบกันฟรีนะ เพชร กันฟรี เอาขึ้นแล้วครับผม โอ้ยยานคูโบต้าค่าดิ ตกห้องน้ำ โอ้สุดยอดเลยครับขึ้น โอ้แน่นอนแน่นอนสุดยอดเลย สุดยอดเลยอ่ะ นี่แหละครับทีมงานจอมพลัง ทีมงานใบบุญนะคอนเซ็ปต์เพิ่นกะงานไม่เน้นคอนเทนต์อย่างเดียว เอาผมลุยต่อลุยต่อ